ถ้าเราทำอันไหนได้ เราก็ทำอันนั้นไปก่อน อย่างน้อยเราก็ยังพัฒนาต่อไปไม่ได้อยู่กับที่
แท้แดม สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ครูป๊อปได้เกิดอุบัติเหตุนั่นก็คือข้อเท้าพลิกนะคะพอคุณหมอบอกว่าให้พักการใช้งานเท้าข้างซ้ายนะคะ ประมาณ 1 อาทิตย์ แต่ว่าครูป๊อปก็จะออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูป๊อปจะถ่ายให้ดูว่าเวลาครูป๊อปเจ็บข้อเท้าช่วงนี้ออกอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวครูป๊อปขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อน
แล้วครูป๊อปก็เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาออกกำลังกายกัน แต่ก่อนอื่นเราจะวอร์มก่อนนะคะ
ท่านี้นะคะครูป๊อปก็จะ mobility ในส่วนของสะบัก นะคะ แล้วก็ลำตัว ให้มีความยืดหยุ่นนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เล่น upper เยอะก็ต้องวอร์ม
แล้วตอนนี้ครูป๊อปก็เซต อุปกรณ์ไว้หมดแล้วนะคะ เล่น4ท่า เราจะมี lat pull down ท่าหนึ่ง แล้วก็ button rope แล้วก็เป็น kneeling push up แล้วก็เป็นนอนคว่ำนะคะ ITY ฝึกกล้ามเนื้อ upper ทั้งหมดเลยนะคะ ท่านี้ครูป๊อปจะเล่นประมาณ 15 ครั้ง เราก็จะไป burn นะคะด้วย button rope นะคะ 20 วินาที
We were traveling the mountains just to find the loudest seas. Set down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you
ไม่รอช้าค่ะครูป๊อปก็จะไป kneeling push up
gotta find it
12 ครั้ง
But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my funland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.
ฮึบ
แล้วก็จะไปต่อด้วย ITY นะคะครูป๊อปจะเล่นเป็น circuit ติดต่อกันพักน้อยๆ ท่านี้ครูป๊อปจะฝึกกล้ามเนื้อ ด้านหลังนะคะ แค่ยกแขนตัวเองก็เมื่อยแล้ว โอเค เดี๋ยวครูป๊อปจะพักอันนี้นะคะ ประมาณ 30 วินาที แล้วก็จะเล่น แบบนี้นะคะ อีก 4 เซตทั้งหมด 5 เซตนะคะ เหนื่อยเอาการอยู่ สู้ ก็คลิปนี้นะคะ จุดประสงค์ของครูป๊อปเลยคือ ครูป๊อปเคยบาดเจ็บแบบนี้มาแล้วนะคะนั่นก็คือที่นิ้วมือเย็บประมาณ 7 เข็มนะคะ แต่ว่าครูป๊อปก็พยายามไม่อยากหยุดออกกำลังกาย เพราะว่า ถ้าเราออกได้เราก็ออกไปก่อนนะคะ เราไม่ได้แบบโหยต้องพักขนาดนั้น แต่สิ่งสำคัญนะคะ เราต้องรู้ limit ตัวเองอย่างครูป๊อปนะคะ รู้ว่า ขามันยังไม่ค่อยได้ลงน้ำหนักไม่ค่อยได้ ก็เล่น upper ไปก่อน upper ก็สามารถทำให้เรา burn แคลอรี่ได้เยอะเหมือนกันนะคะลองกลับมาฝึกกล้ามเนื้อมันเล็กๆดูบ้าง อันไหนที่เราแบบเขาเรียกว่า อันไหนที่เรามองข้ามไปนะคะ ก็อย่างน้อยก็ยังได้กลับมาฝึกพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ ไม่ว่าเราจะบาดเจ็บหรือว่าเราจะมีข้ออ้างใดๆนะคะ ก็อยากให้คิดเสมอไว้ว่าถ้าเราทำอันไหนได้ เราก็ทำอันนั้นไปก่อน อย่างน้อยเราก็ยังพัฒนาต่อไปไม่ได้อยู่กับที่นะคะ